เลี้ยงสัตว์ยังไงในความหนาว สัตว์เลี้ยงก็ต้องปรับตัวครับ เช่น วัวที่นี่จะมีนมที่ข้นกว่าปกติ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น ส่วนม้าก็จะมีขนยาวหนาเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันความหนาวเย็น บางทีเราจะเห็นคนเลี้ยงสัตว์ต้องหาเสื้อผ้าหนาๆมาสวมให้สัตว์ด้วยซ้ำครับ อาหารหลักคือพลังงาน อย่างที่บอกไปแล้วว่า อาหารหลักของพวกเขาคือเนื้อสัตว์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกวางเรนเดียร์ เนื้อวัว หรือเนื้อปลาแซลมอน ที่อุดมไปด้วยไขมันและโปรตีนสูง ที่ช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน และสร้างความอบอุ่นได้ดีเยี่ยมครับ บางเมนูก็ดิบๆเลย เพื่อคงคุณค่าทางโภชนาการเอาไว้ให้ได้มากที่สุดครับ เสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร แม้จะหนาวสุดขั้ว แต่ Oymyakon ก็มีเสน่ห์ดึงดูดนักผจญภัยจากทั่วโลกครับ บ่อน้ำร้อนที่ไม่แข็ง น่าแปลกที่ในหมู่บ้านที่หนาวจัดขนาดนี้ กลับมีบ่อน้ำพุร้อนที่ไม่เคยแข็งตัวเลยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน Oymyakon ที่แปลว่าน้ำที่ไม่แข็งนั่นเองครับ และน้ำพุร้อนนี้ก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับชาวบ้านด้วยครับ